สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง กัญชากับสุขภาพค่ะ กัญชาคืออะไร กัญชามีผลต่อสุขภาพยังไง กัญชาทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง กัญชามีข้อดียังไง กัญชามีข้อเสียยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เรามาฟังเรื่องน่ารู้ของกัญชากันดีกว่าค่ะ กัญชามีลักษณะใบเรียงชิดกัน 5-7 แฉก ดอกมีกลิ่นหอม มียางเหนียว ลำต้นเตี้ยเป็นพุ่มไม่เกิน 2 เมตร แต่กิ่งก้านมากและให้เส้นใยคุณภาพต่ำกว่ากัญชงค่ะ และในกัญชานะคะยังมีสารสำคัญทั้ง2ชนิดก็คือ THC และ CBD ค่ะ THC หรือเรียกง่ายๆว่าสารเมานะคะ พบได้สูงในกัญชาออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท หากรับเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากจะส่งผลต่ออารมณ์ ความจำ ความรู้สึก ทำให้เคลิบเคลิ้มหน้ามืด ใจสั่น ไปจนถึงเห็นภาพหลอนได้ค่ะ ในทางกฎหมายจึงอนุญาตให้มีความเข้มข้นไม่เกิน 0.2% ซึ่งจัดว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับการใช้เพื่อลดอาการปวดและอาการเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะ สารต่อมาคือสาร CBD สารนี้นะคะไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ไม่ทำให้เกิดอาการมึนเมา ช่วยลดอาการชัก ลดอาการอักเสบของแผล ลดความเจ็บปวดทรมานหลังการให้คีโม และความวิตกกังวลได้ ที่สำคัญนะคะยังช่วยต้านอาการเมา อาการเคลิ้มจากการได้รับสาร THC อีกด้วยค่ะ
ประโยชน์ของกัญชา กัญชาถูกจัดว่าเป็นสารเสพติดประเภทถูกกฎหมาย แม้จะถูกจัดว่าเป็นสารเสพติด แต่ก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ ในต่างประเทศมีการใช้สารสกัดจากกัญชาเข้ามาช่วยควบคุมอาการข้างเคียงซึ่งเกิดจากการใช้ยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งให้เห็นมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว วงการแพทย์ในบ้านเราจึงเลือกใช้สารสกัดจากกัญชาเข้ามาเป็นยาเสริมบรรเทาอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นหลังจากการผ่าตัด การฉายรังสี หรือการใช้ยาเคมีบำบัด เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ป่วย ช่วยให้ลดปริมาณการใช้ยาแก้ปวด บรรเทาอาการคลื่นไส้ เพิ่มความอยากอาหาร และสามารถนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่ม ภายใต้การควบคุมดูแลปริมาณโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่อย่างไรก็ตาม มีคำเตือนอย่างเป็นทางการว่า กัญชาไม่ควรใช้ในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี สตรีมีครรภ์ และคุณแม่ที่อยู่ระหว่างการให้นมบุตร เพราะอาจส่งผลให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวน้อยและพัฒนาการไม่สมวัย รวมถึงผู้ป่วยที่มีประวัติผิดปกติทางจิต และโรคหัวใจ ในรายที่เป็นโรคตับและโรคไต ต้องระวังผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้มากกว่าปกติ
กัญชานั้นสามารถใช้เพื่อการรักษาโรคได้ โดยมีลักษณะการใช้งาน เช่น การใช้ผงแห้งของใบ หรือว่าการนำดอกมามวนเป็นบุหรี่ กัญชานั้นสามารถรักษาโรคและอาการต่างๆ ได้ เช่น ลดอาการคลื่นไส้และอาเจียนในผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัด เพิ่มความอยากอาหารในผู้ป่วยมะเร็งและเอดส์ได้ ลดอาการปวดได้ทั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรัง สามารถลดอาการเกร็งและอาการปวดของผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อม ช่วยควบคุมและต้านอาการลมชักได้โดยไม่มีความเป็นพิษต่อระบบประสาท สามารถช่วยลดความดันในลูกตาของผู้ป่วยโรคต้อหินได้ แต่เป็นการออกฤทธิ์ในระยะสั้นแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น มีความเป็นไปได้ว่ากัญชาสามารถป้องกันและรักษาอาการสมองฝ่อได้ กัญชาสามารถใช้เพื่อคลายความวิตกกังวลได้ ในกัญชามีสารที่สามารถต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆได้
ผลเสียของกัญชานะคะ ตัวอย่างเช่น ผลเสียในระยะสั้น คือการรับรู้ที่ผิดเพี้ยน ปัญหาเกี่ยวกับความจำและการเรียนรู้ สูญเสียการทำงานร่วมกันของร่างกาย ปัญหาเกี่ยวกับความคิดและการแก้ปัญหา อัตราการเต้นของหัวใจจะเร็วขึ้น ซึ่งบางครั้งการสูบกัญชามากเกินไป อาจทำให้เกิดความวิตกกังวล กลัวหวาดระแวงหรือตื่นตระหนกได้ ต่อมาคือผลกระทบต่อสมองนะคะ สารออกฤทธิ์ในกัญชา หรือสาร THC จะทำหน้าที่เป็นตัวรับแคนนาบินอยด์บนเซลล์ประสาท และมีอิทธิพลต่อการทำงานของเซลล์เหล่านั้น ซึ่งเมื่อมีการใช้กัญชาในปริมาณสูง แล้วจะได้รับสารนี้มากเกินไป จะทำให้เห็นเป็นภาพหลอน การเข้าใจผิด ความจำบกพร่องเลอะเลือน และมีผลกระทบต่อหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และความดันโลหิตลดลงค่ะ ต่อมานะคะก็คือผลกระทบต่อกระดูก พบว่าคนที่สูบกัญชาจำนวนมาก จะมีความหนาแน่นของกระดูกลดลง ซึ่งสามารถเพิ่มความเสี่ยงของภาวะกระดูกแตกหักได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือผลกระทบต่อปอด การสูบกัญชา จะทำให้เกิดการที่ปอดเผาไหม้ แสบปากและลำคอ รวมทั้งทำให้เกิดอาการไอรุนแรง ซึ่งผู้ที่สูบกัญชาเป็นประจำอาจประสบปัญหาด้านระบบทางเดินหายใจ เช่นเดียวกับผู้สูบบุหรี่ เช่นจะมีอาการไอทุกวันและมีเสมหะ พบอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันบ่อยมากขึ้น และมีความเสี่ยงของการติดเชื้อในปอดมากขึ้นค่ะ